คือสองพรรคเนี่ยแนวทางต่างกันเนาะแต่รายละเอียดเนี่ยขอ connect นิดหน่อยไอ้ข้อเรียกร้องแก้ทั้งฉบับอันนี้มาจากพวกเราพวกพรรคประชาชนไม่ได้มาจากพรรคด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าพรรคพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีประวัติในการโหวตขวางมาตลอดนะครับตั้งแต่สมัยคุณประยุทธ์เป็นรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมนะครับก็โหวตตกร่างที่พรรคสีส้มเสนอโหวตตกร่างที่ประชาชนเข้าชื่อกันเสนอนะครับก็ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดจนถึงในรัฐบาลชุดนี้เนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ผมอ่านสัญญาณนะครับก็คือรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยประกาศว่าต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ยังมีความเห็นต่างในพรรคร่วมรัฐบาล ผมก็อ่านสัญญาณว่าก็คือภูมิใจไทยเนี่ยที่ผ่านมาที่เป็นคนทำให้ กระบวนการภายใต้รัฐบาลนี้เดินได้ลำบากนะครับ ทีนี้ขออนุญาตแสดงความเห็นความกังวลก่อนความกังวลนะครับ
อ่าข้อห่วงใย
ที่ผมคิดผมผมคิดว่า คุณอนุทินและก็พรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำเนี่ยก็มี character ที่เขาพยายามรักษาคำพูดจริงนะครับดังนั้นเมื่อเขารับเงื่อนไขเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสที่เขาต้องพิจารณาแล้วว่าเขาจะทำนะครับเพียงแต่ว่าพอไม่มีรายละเอียดที่เพียงพอเนี่ยก็เกรงว่าการทำเนี่ยก็คือทำแบบขอขอไปทีแล้วมันจะทำให้กระบวนการสะดุดนะครับหรือทำให้มีการทำประชามติเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าประชามตินั้นอาจจะนำไปสู่การลงมติว่าไม่ผ่านแล้วก็เดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับอ่า
<laughs> อื ม อ๋อ
อันนี้นี่คือความกังวลในอนาคตนะครับโดย ตัว ที โอ อาร์ ที่ออกมาเนี่ยจริงๆก็ดีขึ้นมีรายละเอียดมากขึ้นกว่าข้อเสนอสามข้อที่เคยเสนอเอาไว้นะครับแต่ยังมีข้ออ่อนอยู่นะครับประเด็นแรกเลยก็คือว่า ที โอ อาร์ นี้เนี่ยจะเห็นว่าลงรายละเอียดเรื่องรัฐธรรมนูญค่อนข้างยาวเพราะว่าไม่รู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรในวันที่สิบกันยายนนี้นะครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างหนึ่งก็จะไปทางหนึ่งวินิจฉัยอีกอย่างหนึ่งก็จะไปอีกทางหนึ่งนะแต่ประเด็นก็คือว่าผมคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญที่เรารู้จักเนี่ยเขาออกได้มากกว่าสองทางนะครับเราถามไป
ค่ะ
yes or no เนี่ยเขาอาจจะตอบไม่ตอบไม่ตอบ yes ไม่ตอบ no
อืม
หรือตอบ yes และมีเงื่อนไขเพิ่มตอบ no แต่ให้ไปทำอะไรนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ
อืม อืม
ศาลรัฐธรรมนูญที่เรารู้จักเป็นแบบนี้นะครับและตอนนี้ก็มีตุลาการท่านหนึ่งที่ เป็นอธิบดีกรมทางหลวงเก่าสวชุดสีน้ำเงินเลือกมานะครับดังนั้นเนี่ยเขาอาจไม่รู้จะออกทางไหนจริงๆมันอาจจะมีเงื่อนไขมากกว่านั้นดังนั้น ที โอ อาร์ เนี่ยรีบเขียนไปนะครับควรจะรอสิบกันยาก่อนแล้วค่อยเขียนให้มันล้อกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไปมันจะง่ายกว่า
อือหือ
นะครับ
อืม
ประเด็นข้อที่สองก็คือ เรื่องการตั้งคำถามในการทำประชามตินะครับคือรัฐบาลภายใต้รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยเคยเสนอแล้ว
ค่ะ
ว่าจะตั้งคำถามว่า ท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขหมวดหนึ่งและหมวดสองนะครับซึ่งอันเนี้ย
อืม
เราไม่เห็นด้วยนะครับเราเห็นว่าเป็นการตั้งคำถามโดยเอาสองประเด็นมาถามพร้อมกันว่า yes หรือ no แล้วถ้าคน yes บางอัน yes อันหนึ่ง no อันหนึ่ง no อันหนึ่ง yes อันหนึ่งเนี่ยมันมันจะเลือกตอบไม่ได้
มันก็ยังไม่ได้ข้อยุติเออ
เพราะฉะนั้นก็เกรงว่าพรรคภูมิใจไทยก็อาจจะทำตามสัญญาคือมีกระบวนการเสนออะไรก็แล้วแต่ตามที่ตกลงกันไว้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยสวก็ลงมติไม่ให้ผ่านพรรคภูมิใจไทยก็ไม่ต้องทำอะไรก็บอกว่าฉันก็ทำแล้วตามที่ ตกลงไว้ไม่ได้ผิดสัญญานะครับก็ก็เกรงว่า scenario นี้ก็มีเหมือนกันครับ
อืม ตอนนี้เราคาดคาดการณ์ข้างหน้าว่ามันอาจจะเป็นอะไรได้บ้างใช่ไหมใช่ไหมคุณเป่า
เท่านี้เลย
มันมี
<laughs> หมายถึงว่า
มันมีความเสี่ยง
เออมันมีความเสี่ยงไหมหรือมันมันจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ย การยอมรับใน เอ็ม โอ เอ เมื่อวานที่เขาไปลงนามในในข้อในใน ที โอ อาร์ เออใน ที โอ อาร์ ที่มันเป็นเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมองว่ามันจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่ที่เขาจะทำตามนั้น
ครับ ผมผมมีว่าผมยังยืนยันเนาะคืออันนี้ก่อนผมผมเห็นด้วยกับข้อเสนอเงื่อนไขต่างๆของพรรคประชาชนที่
ค่ะ
ตั้งข้อสังเกตมาตั้งข้อเสนอมาแล้วก็ใครรับก็ก็จะเดินหน้าต่อได้นะครับ ผมตั้งคำถามว่า ที โอ อาร์ เนี่ยไม่ละเอียดพอและมีช่องว่างทำให้เบี้ยวได้
อืม
นะครับ ส่วน ก็เชื่อว่าถ้าเกิดเขาเบี้ยวเนี่ยก็มีกระบวนการในการจัดการทวงถามอะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่า ผมยังอยากให้ ที โอ อาร์ มันมันลงรายละเอียดและมันปิดโอกาสในการเบี้ยวได้มากกว่านี้นะครับเออตอนนี้เนี่ย
อืม
เบี้ยวเนี่ยยังไม่กลัวเท่าทำตามแหละทำตามจึงไม่มีเหตุอะไรให้ไปทวงถามและไม่มีเหตุอะไรให้ไปให้ไปถอดถอนแต่ไม่สำเร็จ แต่กระบวนการรัฐธรรมนูญไม่สำเร็จอันนี้กลัวที่สุดครับ
คือมันมี มันมันยังไม่สามารถจะไปควบคุมอะไรได้ปัจจัยอื่นๆใช่ไหมที่มันควบคุมไม่ได้อย่างเช่นผลออกมาหรือคำถามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่านึกภาพออกเอ่ออย่างไอลอเองเนี่ยอยากจะให้มีการแก้ทั้งฉบับแต่พอมาเป็นภูมิใจไทยแล้วคิดว่ามันจะมีความหวังมากน้อยแค่ไหน
อ่าผมเฉยๆนะครับ
อืม
<laughs> ผมว่าไม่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 ได้มีความหวังอ่าแต่ว่าก็จะติดตามกระบวนการไปตลอดแล้วก็ถ้ามีส่วนร่วมหรือได้เรียกร้องอะไรในช่องทางไหนเพื่อจะให้กระบวนการข้างหน้าออกมาไม่แย่ได้ก็จะพยายามทำครับ
คุณยิ่งชีพมองว่า อะไรคือทางออกเกี่ยวกับเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเอาเฉพาะประเด็นนี้ก่อนนะ
อ่าผมคิดว่าคือจริงๆแล้วนะผมผมเสนอจริงๆว่าอ่าไม่ต้องรีบทำอะไรภายใต้รัฐบาลนี้ก็ได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเรามีรัฐบาลหรือครม.ที่ไม่ได้พร้อมและไม่ได้อยากจะมีรัฐธรรมนูญใหม่จริงๆเนี่ยทำอะไรไปมันก็จะฝืนนะครับสิ่งที่ผมอยากเห็นที่สุดคือยุบสภาเร็วเลือกตั้งเร็วแล้วทุกพรรคเนี่ยเอานโยบายการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่มาคุยกันในสนามเลือกตั้งแล้วให้ประชาชนตัดสินใจใครได้เสียงข้างมากก็ไปดำเนินนโยบายจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ตามนั้นนะครับผมเสนออย่างนี้
อืม อืม
แต่ยุบสภาเร็วนะไม่ใช่ยื้อสี่เดือนไม่ใช่ยื้อเป็นปี
อืม
ครับ